สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในไทยเชฟดีเอลนะครับไทยเชฟดีเอลประลองหมากรุกไทยนะครับ จับคู่ออนไลน์นะครับมาเจอกับท่านฮาน17นะครับถ้าออกเสียงแบบไทยๆก็เป็น ห่านนะครับห่าน17นะครับมาด้วยเรตติ้ง 1,590 นะครับตีว่า 1,600 แล้วกันนะครับ มาด้วยม้าเทียมเรียงพลครับของคู่ต่อสู้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็วันนี้ก็เป็นม้าโยงซ้ายครับนะครับ สไตล์ไก่เก้าฟ้านะครับเปลี่ยนตำแหน่งนี้มาก็ค้ำไปก่อน จริงแล้วใจอยากจะทิ่มริมนะครับ ก็ เปลี่ยนใจนะครับ ทิ่มเบี้ยยันไว้นะครับ หุบเรือหนีก่อนนะครับ เพราะว่าเรือเราจะขาดนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมาฉีกโคนออกไปทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ เราจะขยับขุนมาทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นเบี้ยคู่ริมไม่ว่ากันครับ เก็บขุนตรงกันในตำแหน่งของขุนพึ่งใบบุญนะครับ ตีเบี้ยคู่ของม้าซ้ายขึ้นไปนะครับ ทิ่มใส่ม้า โยกหลบไปทาง ข้างกำแพงนะครับริมกระดานทางด้านปีกซ้ายนะครับ จับโคนไว้ก่อน คู่ต่อสู้ก็ดันเบี้ยขึ้นมาครับ ก็ จะได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ ของสีขาวนะครับ ถ้ากินตัดเข้ามานะครับ เบี้ยในเราก็จะแหว่งนะครับ ก็ ม้าซ้ายครับส่วนใหญ่ก็จะเสียเปรียบนะครับ แต่อาศัยว่าขึ้นตีนะครับ จะตีได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถอยโคนมาแบบนี้ เจ้าเม็ดขึ้นมา ขยับขุนไหมขยับขุนไปริมกระดานก่อนนะครับ support ด้านปีกข้างนะครับ ไม่ให้เรือของสีขาวมาโจมตีนะครับก่อกวนนะครับ เอาเรือมากดขุนไว้ก่อนนะครับ กดไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับ คู่ต่อสู้นะครับ ท่านหันนะครับ ถ้าออกเสียงผิดนะครับ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ กดขุนไว้ก่อนครับ ดันโคนขึ้นมาอ๋อจะหมุนกลับไปนะครับ เอาโคนไปมาอยู่ช่วงกลางกระดานในตำแหน่งของโคนในผลแน่ๆนะครับ เราก็ต้อง สับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ดันโคนขึ้นไปกลางกระดาน เพื่อให้เขาทิ่มนะครับ ถอยโคนกลับมาก่อนครับนะครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนเหมือนกันครับ เอาโคนขึ้นไปล่อดีไหมนะครับ คู่ต่อสู้รักษาหน้าเบี้ยทรงเบี้ยหน้าดูนะครับ ครับเบี้ย3ตัวสวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องของสีขาวนะครับอ่ะเราก็เอาแม่ทัพครับขึ้นไป ท่านเขาเรียกนะรองแม่ทัพนะครับขึ้นไปนะครับ ไปยืนให้ไล่ไม่ไล่อีกยกม้าขึ้นไปครับผูกโคนไว้ก่อน มาดูกันว่าจะไล่เราหรือเปล่านะครับ จะทิ่มเบี้ยตัวไหนไล่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ นะครับ กันและกันนะครับในการทำคลิปนะครับเป็นกำลังใจนะครับ หมุนโคนกลับมานะครับ ในอนาคตก็จะส่งโคนนะครับขึ้นไปอยู่กลางกระดานนะครับสู่แนวรบนะครับคู่ต่อสู้ปักเบี้ยมาแล้วนะครับ ก็ทัติทะต่อยท้าชนแล้วนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ถอยก่อนนะครับถอยก่อน กินเข้าไปเขากินไล่ ถอยดีกว่าครับ คู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาใช้โคนกินครับใช้โคนกินขึ้นไป เรายังโจมตีเบี้ยอยู่นะครับเบี้ยของสีขาวอ้าวคู่ต่อสู้ก็เอาโคนมาผูกซะแล้ว เอาเรือมาผูกนะครับ บรรยายผิดบรรยายถูกเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ นำโคนมาต่อครับเราก็เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวจะเห็นได้ว่านะครับ โคนของสีขาวไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับของเราใช้งานได้แล้วนะครับหมุนกลับมานะครับ ตำแหน่งนี้ ใช้เบี้ยกินดีกว่านะครับ ถึงจะเป็นแท่นให้โคนก็จริงนะครับ แต่เบี้ยตัวนี้นะครับ ก็จะป้องกันเม็ดนะครับของสีขาว ไม่ให้ขึ้นมาใช้งานได้นะครับให้ขึ้นมาใช้งานได้ลำบากครับเอาเบี้ยกินขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับ ตาโคสู้เดินนะครับตาสีขาวเดิน วันนี้ก็พาเจ้านายมาประชุมครับที่แถวระยองนะครับ อมตะระยองนะครับ ระหว่างเจ้านายประชุมก็มาทำคลิปกันนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชม รับฟังกันนะครับ จังหวะนี้กินมากินกลับครับนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าคนของสีขาวนะ ไม่ได้อยู่ในแนวรบแล้วนะครับ ของเราอยู่แนวรบแต่ว่า หน้าบงหน้าเบี้ยเสียหมดนะครับคู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมานะครับ ถ้าเรากินเขาก็กินขึ้นมาเป็นเบี้ยคู่แทงใส่ม้า เรือมาจับกินเบี้ยก่อนได้ไหมครับ นะครับ ก็ เข้าโจมตีบ้างนะครับ ขยับเรือมาหนึ่งตาทางด้านปีกซ้ายนะครับ ช่วงกลางกระดานครับจับกินเบี้ยนะครับ ทะลุไปถึงม้าเลยนะครับคู่ต่อสู้ก็นำนะครับแม่ทัพนะครับ แม่ทัพมาผูกเบี้ยไว้นะครับ ผูกลูกน้องตัวเองไว้นะครับ เอาไงต่อนะครับ เรือเราไปติดอยู่ ริมกระดานนะครับ ดันเม็ดขึ้นไปเลยไหมเม็ดไม่ได้ใช้งาน ดันเม็ดขึ้นไปล่อเบี้ยนะครับ ถ้าแทงมาก็จะกินนะครับอ้าว คู่ต่อสู้จะเอาเบี้ยกินสอง จะเอาเบี้ยกิน2แล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับ ต่อเรือไหมครับ นะครับ ถ้าชักช้าเดี๋ยวเขาคู่ต่อสู้ซ้อนเรือแล้วเราจะลำบากนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้จะกิน2ก็เอาเรือกินเบี้ยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็โอเคด้วยนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแต้มเท่าไหร่นะครับก็แรกๆตัวไปก่อนครับรู้สึกว่า ทรงเบี้ยทรงหมากจะเป็นรองนะครับ อยากจะบุกอย่างเดียวนะครับแต่ว่า บุกไม่เข้านะครับ คู่ต่อสู้เหนียวเหลือเกินนะครับ นำเรือมาซ้อนอีกแล้วนะครับเราก็ นำเรือถอยกลับมาได้จังหวะพอดีนะครับ จะได้นำเรืออีกลำหนึ่งมาใช้งานได้นะครับคู่ต่อสู้ทิ่มใส่ม้าก็กินกันครับนะครับ จังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปนะครับเข้าสู่กลางกระดานนะกลางกระดานเริ่มเป็นของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ติดปัญหาอยู่ที่เม็ดนะครับ ม้าโคนเรายังเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องนำเรือมาไว้สายกลางนะครับเรือทางด้านปีกซ้ายนะครับ เรือสู้ทิ่มมาแบบนี้ ดีเลยนะครับม้าได้ยืนแท่นนะครับ ลงโพรงนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปครับแต่เราจะดันเบี้ยขึ้นไปเราต้องเคลียร์ฝั่งขวามือก่อนนะครับ นำเรือกินเรือก่อนนะครับ แล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับคู่ต่อสู้กินกลับมาดันเบี้ยขึ้นไปชะเง้อหงายนะครับ ได้เบี้ยชะเง้อหงายนะครับ ไม่มีตัวไหนป้องกันได้นะครับก็น่าจะ คู่ต่อสู้น่าจะถอยเม็ดมากันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดันเบี้ยหงายนะครับค่อมม้าค่อมเม็ด ถ้าเม็ดถอยนะครับถอยมาจริงๆครับ จังหวะนี้ก็ดันขึ้นไปเลยนะครับหงายครับ นะครับกำเนิดกุมารนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินเอาม้าถ้ากินลูกเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้เดินขุนขึ้นมาแบบนี้ ถอยม้าก็เสียตาเดินครับ เรานำเรือมาผูกม้าดีกว่านะครับ นำเรือมาผูกม้า ม้าเรายังยกไปกินเบี้ยริมได้หนึ่งตัวนะครับ ก็นำเรือมาผูกม้าไว้ก่อนครับกั้นคลองนะครับ กั้นคลองไว้ก่อนนะครับ อ้าว โอ้โห คู่ต่อสู้เดินม้ามาในตำแหน่งนี้ครับลูกน้อง ปิดประตูขังเจ้านายนะครับ ไม่ให้ท่านแม่ทัพออกนะครับ ตำแหน่งนี้ไก่เก้าฟ้าก็ดันม้าครับนำม้าไปรุกครับจนสวยงาม กลางกระดานนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับโอ้โหได้ฟุกอีกแล้วนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับ หรือทาง TikTok ก็ดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายนะครับ แนะนำแต้ม แนะนำได้นะครับ ไก่เก้าฟ้ายินดีตอบทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ